สุขีมั่นเสมอมั่นเครือไม่ความเจ็บอย่าสู่ใดความไข้อย่าสู่มี วันเพ็ญเดือน10 15ค่ำเดือน10มื้อนี้เป็นมื้อเฮ็ดบุญห่อข้าวสากตื่นมามื้อเช้าอาบน้ำแต่งโตงามงาม แต่งโตหล่อแต่งโตก่อนตายพี่น้องเฮาเนาะมีเสื้อผ้างามๆก็เอามาใส่ตอนที่มีลมหายใจ มันบ่แม่นตายไปแล้วเฮ้อเขาแต่งให้โอ้ยซ้ำบ่นำมิดกระตัดเขาเจ้าตัดพร้อมเสื้อผ้างามๆเอ้าบัดนี้มาฮอดวัดละได้บัดนี้พี่น้องเฮาเด้อ มาฮอดวัดแล้วก็ได้สิพาพี่น้องเฮา มาเบิ่งการรับบิณฑบาตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ภายในวัดแก้วโพนไซโพธิญารามโดยการนำของท่านพระอาจารย์สมเด็จสมรักปฐมวงศ์เจ้าอธิการวัด แก้วโพนไซโพธิญารามบ้านคำแก้วเมืองหินบุญแขวงคำม่วน มีไอจั่วอยู่11องค์เนาะแล้วก็มีครูบา3องค์นี่หันหลังนี่ก็พระอาจารย์ภูมินทร์ นั่นก็พระอาจารย์บุญเทียมนี่มาเบิ่ง อันนี้ก็คือพระอาจารย์สมเด็จสมรักปฐมวงศ์เจ้าอธิการวัดแก้วโพนไซโพธิญารามพี่น้องเฮาเนาะส่วนรวมของจิตใจของพุทธศาสนิกชน บรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮาชาวบ้านคำแก้วมีแต่ผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ้านห้างบ้านมีบ้านคำบ้านคูนได้พี่น้องเฮาเนาะจะเป็นสาวน้อยจะเป็นสาวใหญ่ สิเป็นสาวเฮิม สิเป็นสาว มือสองก็ตามแต่มีแต่ผู้จบผู้งามพี่น้องเฮามาเบิ่งแมนี่เบิ่งแมนี่แต่ละคนแต่ละคนนี่มีแต่งามๆได้ คนบ้านคำแก้วงามแบบนี้สุขุสุคนได้เด้อพี่น้องเฮาคำแก้วสามัคคีใส่หน่วย1ถึงหน่วยที่15พอละเนาะมีแต่ผู้งามๆได้พี่น้องเฮา ฟังลำกัดจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเฮายาวซะแล้ว
อายขอได้บ่ ขอเจ้า นั้นสิได้บ่ เศร้าสีแลงหานั้นหนอ อายอยากขอเที่ยวมาหาเจ้า อายอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวหัวใจมันเหงา ย้อนอยากมาหาเจ้า อยากขอนำเจ้า สิว่าจังได
สิ้ว่าจังใดล่ะมืออยากมาหาเจ้าอยู่คนเดียวเบิ่งแมพี่น้องเฮาบ่ได้เว้าซื่อๆได้พี่น้องบ้านคำแก้วนี่มีแต่ผู้จบมีแต่ผู้งามงามงามทางในออกสู่ภายนอก งามศีลงามธรรม งามในการให้ศีลให้ทานขอขอบอกขอบใจอุโปโมทนาเด้อพี่น้องบ้านคำแก้วเฮาไปพี่น้องบ้านนี้ขึ้นไปถึงพุ่นละขึ้นไปถึงอารามบ้านนี้เนาะ ขึ้นไปเบิ่งอารามก่อนเด้อพี่น้องเฮา หลังจากนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิให้พรแหล้วบาดนี้เนาะ เอาทำความสงบจิตใจหน่อยหนึ่ง หลังจากสำเร็จภารกิจในการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในมื้อนี้ ก็ขออุปโมทนาสาธุกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮา ได้รับการสนับสนุนโดยกาแฟวัวชนคนสู้เด้อ สู้ทุกกรณี เรื่องบนเตียงถามเวียงวิวกะเดิ้งงับซะแล้ว วัวชนคนสู้เนาะ เอา อยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้หมาน ให้ค้ำให้คูณเด้อ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ห้าวหาญมั่นยืน มั่นยืนสู่คู่สู่คน เอวังโหตุ เอวังโหตุ สำบายดี